เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ PoE Guide by OkamiJ กันอีกแล้ว ปึ้งปึ้งปึ้งนะ เฮ้ย ความทรงจำมันหายไปทุกคนนะจากผู้เล่น 3.18 มา 3.25 ไม่ โลกนี้มันช่างโหดร้ายนะฮะ โมไปเยอะกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะมีหลายคนน่ะถ้าเข้ามานะมัน ไม่สามารถกดแลกเปลี่ยนจาก Currency Exchange นี้ได้เดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนว่าอยู่ใน King March นะครับ King March นะใครที่เข้ามานะแล้วก็มันจะมีให้เราแลกเปลี่ยน Currency ได้ใช่ไหมทุกคนเนี่ย อย่างเครื่องของรูเซียนะมันบั๊กนะมันไม่สามารถกดแบบนี้ได้ทุกคนเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับมีหลายคนทักเข้ามาก็ไม่สามารถกดได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะบอกวิธีแก้ให้นะเบื้องต้นเนาะเผื่อ ในอนาคตเกมก็จะแก้แล้วล่ะนะแต่ตอนนี้ใช้ไปก่อนนั่นเองเนาะก็รีบทำคลิปมาก่อนให้มันสะดวกต่อคนใช้นั่นแหละสมมติว่าเราจะซื้อ Orb of Alchemy แล้วกัน ฉันอยากได้ Orb of Alchemy เรามี C เราก็เลือก C ไปใช่ไหมทุกคน ทีเนี้ยคนมันบั๊กมันกดไม่เข้าเลยทุกคนมันอย่างนี้เลยมันกดไม่เข้าเราก็กดช่องแรกอะกดได้เราก็ใส่ไปก่อนสมมติว่าผมต้องการดู ratio มันเนาะมันจะได้11อันต่อ 1C ผมอยากได้สัก11 อันตามที่เขาขายนี่แหละเอา11 อันแล้วกันมัน 11.7 มันไม่ได้มันตั้งไม่ได้ พอทีนี้เรากดไม่ได้ใช่ไหมทุกคนแต่ว่า cursor เราอยู่ช่องนี้นะครับเราก็กด Tab ทุกคนนี่กด Tab แบบนี้เลยครับ ในคีย์บอร์ดของเราปุ๊บมันก็จะมาช่องนี้ครับ เราก็กรอกเลยนะว่าเราจะซื้อกี่ C เนาะแล้วก็ตั้งออเดอร์ไปนะเดี๋ยวซื้อให้ดูเลยแล้วกันนะ มันก็ ใช้เงินที่เก็บจาก map จาก challenge นี่แหละนี่ได้แล้วนะ order complete ครับ ประมาณนี้นะ กดที่ช่องแรกนะครับช่องแรกมันกดได้อยู่แล้วเราก็กด Tab ไปนะโอเคเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้อะไรดีๆนะแก้ปัญหาไปเบื้องต้นก่อนแล้วกันแล้วก็ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับทุกคนมาช้าอะไรก็ รอกันหน่อยแล้วกันนะฮะผมก็ต้องหาแบบเทคนิคอะไรใหม่ๆนะมาไกด์ทุกคนนะประมาณนั้นประมาณนั้นนะยังไม่ถึงไหนเลยนะฮะตอนนี้ก็เลเวล 74 กับตัวแรกของเรานี่ลีกมันเปิดมากี่วันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยแล้วกันแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะเราก็จะมีไกด์ดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆไปก่อนแล้วกันครับผมขา อุ้ย